นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดกิจกรรมทาสีทางม้าลาย และตีเส้นจราจรบริเวณทางข้าม ที่บริเวณสี่แยกตลาดเทศบาล 2 หน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุโขทัย โดยมีนางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุโขทัย โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยจัดทำขึ้น เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณทางข้าม รณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขับขี่รถด้วยความประมาท และไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนด ให้มีจิตสำนึกและมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่า อุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงหลัก 4 ประการ คือการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด การดื่มแล้วขับ การขับขี่รถโดยไม่สวมหมวกนิรภัย และการไม่คาดเข็มขัดนิรภัย จากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนน จะเห็นได้ว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ และการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ดังนั้นการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล จึงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจัง ควบคู่ไปกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีจิตสำนึกและมีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน